เกมนี้ชื่อว่า Majestic Treasures นะคะ แล้ววันนี้ปูเป้ขอปั่นเบาๆอยู่ที่ bet ละ 200 scatter ลุยอีกไหม เพียงแค่เราสะสมนะคะ หีบสมบัติ scatter ครบ 3 ครั้งแบบนี้เราก็จะเข้าการหมุนฟรีอยู่ที่ 12 ไม้นะคะ ทุกคน โอ้โห เยอะมากเลยนะ เป็นเกมมาใหม่ที่แบบว่าให้ free spin เราเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆต้องลองนะคะ ห้ามพลาดนะคะ และข้อดีของเกมนี้นะคะ เขาน่ารักนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยสะสมตัวอะไรก็ได้นะคะ สัญลักษณ์อะไรก็ได้ให้ครบ 4 ตัวติดกัน มันก็จะระเบิดนั่นเองนะคะ ยังเหลือการหมุนฟรีอยู่อีก 5 ครั้งนะคะ เมื่อกี้เห็นไหมแหม่มนะคะร่วงลงมาเชื่อมลงมาแล้วนะคะ วายเชื่อมลงมาอีกนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมวายมันคือตัวอะไรก็ได้นะคะ ที่มันแทนทุกตัวและมันจะเชื่อมกันช็อตนี้น่ารักมากเลยนะคะวายเชื่อมกันแบบเยอะมาก โอ้โหกำไรมาเห็น 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ เพื่อนๆเมื่อกี้นะโอ้โหสะใจมากเลยเนี่ยตัวอะไรเชื่อมกันก็ได้นะคะ เขาจะไหลต่อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราเลยนะคะ ข้อดีของเกมนี้เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ มีคูณ2คูณ4คูณ6คูณ10ไปเลยนะคะ แบบเยอะมากนะเพื่อนๆนะต้องลองแล้วนะคะ และใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันกับปูเป้สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ที่ฝากไม่มีขั้นต่ำถอนไม่จำกัดและที่สำคัญเรายังมีโปรแกรมสล็อตปีเวอร์ชั่น 2021 นะคะ ปีล่าสุดให้เพื่อนๆได้ดูอัตราการชนะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอ้โห ทุกคน super mega win แล้วนะคะโอ้โหมันไหลมันสะใจมากเลยนะคะ เกมนี้ทำกำไรกันง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนดูนะ super mega win แล้วนะคะ ยังเหลือการหมุนฟรีอยู่ที่ 4 ครั้งอีกนะคะเนี่ยโอ้โห แตกแบบสะใจมากเลยนะคะ ทุกคนนะโอ้โหปูเป้รักเกมนี้นะคะ เราก็ชอบมากเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ อยากหาเว็บดีๆเล่นสักเว็บหนึ่งปูเป้ขอแนะนำเลยนะคะ